สนับสนุนโดยไทยวอเตอร์เอนจิเนียริ่งครบทุกสิ่งเรื่องงานน้ำ โทร 02 348 3333 ถึง 5
มาขึ้นทางนี้ก็ได้ครับ ย้ายไปฝั่งนู้นเลย ตาเดี๋ยวผมไปส่งปะ เดี๋ยวไปส่งจะได้ไม่ต้องเดิน มาขึ้นทางนี้ก็ได้ครับ ย้ายไปฝั่งนู้นเลย ตาเดี๋ยวผมไปส่งปะ เดี๋ยวไปส่งจะได้ไม่ต้องเดิน
ขอบใจมากนะครับ
ไปไหนมาหาหมอไง ไปหาหมอมาแล้วครับ
ไอ้ ตาบอดเนี่ย
ตาก้อนมา
เขาได้เงินแล้วนะพี่
โอ้เดี๋ยว
ตาก็ไม่เห็น
ตาไม่เห็น
ครับ
ค่อยๆขึ้นเลยครับนั่งเดี๋ยวยายนั่งพระหลังๆเลย
โอ้ขอบใจมากเลยโอ้โห
ค่อยๆขึ้น มายายมางี้ยายมาหาผมยายมาหาผมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมปิดให้
เดินไป
ยายมาอ้อมมาก่อน ฝนจะตกอีก ได้ไหม เอาเดินเข้าไป เข้าไปเลย เดี๋ยวผมจะปิดแล้วนะ ผมปิดแล้วนะตา
ครับครับ
ไปไหนก็ลำบาก
มา คุณตาก่อนเลย เดี๋ยวคุณยายค่อยๆขยับลงมานะครับตามมา
ครับครับครับโอ้ขอบใจมากนะครับโอ้
ครับ ลื่นปะเนี่ยตรงนี้
ไม่ลืมเลยครับ
มาตรงนี้ก่อน
ปล่อยครับปล่อย
ครับยาย โอ้ยายไม่เป็นครับครับ
เงินกระตุ้นเศรษฐกิจ10,000นะครับดีไหมครับ ดีไหม
ดีนะ
ดีเนาะ
ก็ทำก็ถูกต้อง
ใช่ใช่
ช่วยเหลือคนจน
ช่วยเหลือคนจนเนาะยายเนาะ
แต่คนรวยก็มีนะ คนรวยก็มีไปรับมันนะ
เปิดได้ปะ มาวันนี้ได้เงินหมื่นแล้วอ่ะ เก็บไว้ เดี๋ยวปิดประตูก่อน สวัสดีครับ เดินมาดีๆเดี๋ยวจะมันล้มอีก ตาหนียายมาสวัสดีครับจำได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ฮะ
ถึงมาตกรุ่นก่อน
ที่มาส่งเนี่ย
ส่งนุ่นก่อนเนี่ย
จำได้ไหมนะ
จำได้ วันนี้ได้เงินหมื่นแล้วเก็บไว้นะ ฝากธนาคารไว้เลย
แล้วไรค่ารถล่ะ
นะ ฮะ แค่ยิ้มให้ก็พอแล้วนี่วันนี้ท่านสาวัตรมาด้วยครับ
สวัสดีครับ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 
ท่านสาวัตรมาด้วย
นี่แหละบ้านแค่ละสร้างให้
แล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี
นะ
จ้า
เงินบางเงินก็ไปเอา
แล้ว อย่าลืมนะเรื่องเงินเก็บให้ดี
จ้า
ไม่ต้องถอนมาเป็นเงินสด
จ้าจ้า
นะกลับก่อนเดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่
จ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ